สวัสดีค่ะ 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 วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้ว 1 วันนะคะ กับวันดีๆค่ะ วันนี้เป็นวันดีๆ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวไทย แต่ว่านะคะปกติแล้วเราก็จะมีกิจกรรมรวมตัวกันที่วัดตอนเช้า เช่นทำบุญตักบาตรตกเย็นเราก็จะเวียนเทียนไหว้พระกัน แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงสภาวะของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตอนนี้ก็ต้องอยู่บ้านนะคะ Stay home safe zone distancing เว้นระยะห่างทางสังคม สวมแมสไปไหนก็ต้องสวมแมสนะคะ ออกนอกบ้านเท่าที่จำเป็นเท่านั้น แต่วันนี้เราก็มีอุปกรณ์ network ดีๆมาแนะนำอีกหนึ่งอย่างค่ะ นอกจากพวกที่เป็นอุปกรณ์เราเตอร์ mesh Wi-Fi switch hub ต่างๆ แล้วตัวนี้นะคะ วันนี้ King IT เราก็ยังมีอุปกรณ์ network ดีๆ อีกหนึ่งตัวมาแนะนำนั่นคืออุปกรณ์ยิงสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง นี่เลย วันนี้เราจะอยู่กับพระเอกรูปหล่อขาวสูง 2 ตัวนี้นะคะ วันนี้อยู่กับเราเตอร์ AP หรือว่าตัวยิงสัญญาณ Wi-Fi Outdoor CP 300 แบรนด์ TOTOLink นะคะ ภายใต้การจัดจำหน่ายจากบริษัท King IT เช่นเคยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ติดตั้ง outdoor นะคะ หรือว่าในที่โล่ง สามารถยิงสัญญาณได้ไกลถึง 5 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะคะ สามารถยิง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 ปึ้ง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 ยิงสัญญาณได้ไกลถึง 5 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งเขาจะต้องทำหน้าที่กันเป็นคู่นะคะ ก็คือปะหน้าแหมกันแบบนี้ค่ะลูกค้านี่หันหน้าเข้าหากันเด้อสูเด้อนี่ ตัวหนึ่งตั้งอยู่ต้นทาง อีกตัวหนึ่งตั้งอยู่ปลายทางและเซตสัญญาณ Wi-Fi ให้เขาเจอชื่อกันนะคะ เขาสามารถที่จะยิงสัญญาณผ่าน Wi-Fi ในที่โล่งได้มากไกลมากถึง 5 กิโลกันเลยทีเดียว นี่เลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะจัดว่าเด็ดจริงๆนะคะ เหมาะสำหรับงานติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ช่วย save ค่าใช้จ่ายในการเดินสายแลนซึ่งการเดินสายแลนในที่โล่งหรือว่าเดินระยะไกลๆเนี่ยก็จะมี ราคาเป็นตัวประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่ช่วยยิงสัญญาณ Wi-Fi ตัวเนี้ยไกลถึง 5 กิโลเราก็ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องสเปคของ Product กันนิดนึงนี่ ตัว Product เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่หล่อมากบอกเลยค่ะ สเปคเลย สูงขาวยาวเข่าดีนี่ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ รองรับย่านความถี่ที่ย่าน 2.4 ย่านเดียวนะคะ เป็นย่าน 2.4 ย่านเดียว มีความเร็วอยู่ที่ 300 เมกะบิต per sec นั่นเองค่ะ ตัวนี้เหมาะกับการติดตั้งในที่โล่งนะคะ ด้านหลังของเขาด้านหลังของตัวอุปกรณ์ค่ะ ด้านหลังของตัวอุปกรณ์นะคะ มีช่องพอร์ตแลนให้ด้วยค่ะ พอร์ตแลนเป็นพอร์ต 10/100 นะคะ ก็คือพอร์ตแลนธรรมดา แต่ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านสายแลนได้และที่สำคัญนะคะลูกค้า และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับการรับประกัน 5 ปีเต็มจาก King IT ตัวนี้นะคะ Void King สีน้ำเงินตัวนี้นะคะ อย่างที่เราเคยแจ้งในเรื่องของ Void การรับประกันของ King ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Void สีน้ำเงินรับประกัน 5 ปีเต็ม ยิงสัญญาณได้ถึงยิงสัญญาณ Wi-Fi ไกลได้มากถึง 5 กิโลเมตรค่ะตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวนี้เขามีสเปคสำหรับสินค้าก็คือว่าถ้าจะทำเป็น Access Point ก็ได้เหมือนกันค่ะ ในที่ร่มหรือว่าในพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดตัวนี้ เขาสามารถกระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้ 1 กิโลเมตรนะคะ 1 กิโลเมตรในที่ร่มแต่เมื่อไหร่ที่เราตั้งเขาเป็นตัวลิงก์ Wi-Fi หรือยิงสัญญาณเข้าหากันนะคะ เขาจะสามารถยิงสัญญาณตัวที่ 1 ไปหาตัวที่ 2 ได้ไกลมากถึง 5 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาในยุคนี้มากมายเลยค่ะ ลูกค้ายิงจากต้นทางไปนู่นเลยค่ะ วัดได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เอาบ้านที่ไม่ไกลจากวัด 5 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ รวมตัวกันอยู่บ้านเวียนเทียนออนไลน์นะคะ แล้วใช้อุปกรณ์ยิงสัญญาณ Wi-Fi ดีๆจาก King IT อุ่นกายอุ่นใจแน่นอนค่ะ เราจะได้ใช้โซเชียลในยุค distancing เว้นระยะห่างทางสังคมแบบนี้ อยู่บ้านก็อุ่นใจนะคะ เมื่อคุณเลือกใช้อุปกรณ์สัญญาณ Wi-Fi ขยายสัญญาณ Wi-Fi จาก King IT ค่ะ อุ่นกายอุ่นใจแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับตัวยิงสัญญาณ Wi-Fi Outdoor TOTOLINK รุ่น CP 300 นะคะ ยิงสัญญาณ Wi-Fi ในพื้นที่โล่งได้ไกลถึง 5 กิโลเมตรเลยทีเดียว รับประกันตลอดทุกชิ้นส่วนทุกกรณียาวถึง 5 ปีนะคะ ถ้าเกิดความเสียหายจากตัวอุปกรณ์ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นโดยฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าโดนน้ำเข้า ตกแตกหักพัง ทุกอย่างที่เกิดความเสียหายจากอุปกรณ์นะคะ King IT ยินดีเคลมสินค้าตัวใหม่ให้ฟรี คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ นี่เลย ฝากไว้ด้วยนะคะกับ CP 300 ค่ะ แบรนด์ TOTOLINK ตัวยิงสัญญาณ Link Wi-Fi วันนี้ต้องขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะคะ กับวันหยุดดีๆ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตั้งสติใส่ใจความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างนะคะ ใช้ชีวิตให้ปลอดภัย Stay home safe home work from home ทุกอย่าง at home ตลอดเวลาเราต้องใช้อุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi จาก King IT ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ